นี่สับขาโชว์ฟึบตึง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 
เอออยู่มึงแล้วกูปวดหัวเหลือเกิน
พี่คะ หนูขอเบอร์พี่ได้ปะ
คือ พี่ให้ไม่ได้ครับ
ทำไมอะคะ
EF มึง มีคนขอเบอร์กูอะ พี่เป็นตุ๊ดอะค่ะ เย็บกูเป็นตุ๊ดมึง ตุ๊ด ตุ๊ด
ตุ๊ด
ใช่ค่ะ
อิชะนีหลบไปกระเทยจะเตะบอลรู้ป่ะสตรีเหล็กอะเป็นไง
แป๊บนึงมึง เดี๋ยวกูขอเตะชะนี เตะบอล ค่ะ พี่เป็นตุ๊ด น้องขอเบอร์พี่ได้เหรอคะปกติพี่รับ หรือน้องจะลุก ช็อกสิช็อกสิ